อันนี้มันคนละถุงคนละขา
แม่นคนละขาขานี้งาม
อืมอืม
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ครู
สวัสดีครับ
ค่ะหวัดดีค่ะค่ะหวัดดีเด้อค่ะมื้อนี้คือแลงวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
วันที่ยี่สิบเก้ามื้ออื่นก็วันที่สามสิบก็สิได้ไปเฮ็ดต้นเงินเนาะค่ะ ต้นเงินต้นผ้าป่าไปร่วมถวายวัดปู่เททองก็สิได้เริ่มเฮ็ดประตูโขงเนาะค่ะ อันนี้ก็แม่ครูก็รวบรวมเงินไว้ท่าไปมัดจำทางช่างเพิ่นเนาะค่ะเฮ็ดประตูโขงให้ว่าความสูงความยาวเพิ่นก็เขียนรายละเอียดแล้วล่ะ อันนั้นก็นั่นเอกอยู่นั่น
อืม
เอ้ย
อันนั้นเอามาหยิบหยิบมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่เออตามน้ำเด้อหดหัว
เออเอามาดูหน่อยสิ
ยกไปยกไปเหยียบ
กันเด้บัดสิว่าปู่บัดสิว่าปู่รดน้ำมนต์เด้
เหยียบไม่ได้เลย
นี่เด้อค่ะ อันนี้คือตัวอย่างเนาะค่ะที่เพิ่นเพิ่นเขียนภาพมา
อืม ค่ะ
นี่ค่ะ นี่แหละค่ะมันสิออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้
ครับผม
นี่แหละค่ะก็คือมื้ออื่นแม่ครูก็รวบรวมที่ เอฟ ซี รวมกันมาเนาะค่ะ
ค่ะ
รวมกันมาสิสร้างซุ้มประตูโค้งทรงใบโพธิ์เนาะค่ะ ความสูง ห้าจุดห้าสิบ เมตรเนาะค่ะ ความสูง อันนี้ความสูงจากฐานนี้มาฮอดนี่เด้อค่ะเด้อ ความสูงนี่แม่นแม่นเด้เนาะ
ครับผม ความสูงครับ
เออ
ห้าเมตรห้าสิบครับ
ห้าเมตรห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์
ความ ความ
ห้าจุดห้า
ค่ะกว้าง
ครับ อืม
อืมเต้า
สี่เมตรเจ็ดสิบ
ครับ สี่เมตรสิบเจ็ด
สี่เมตร
อืม
สิบเซน
เจ็ดสิบเด้อค่ะความกว้างนะครับความ
สี่เจ็ดศูนย์
ครับผม
สี่เจ็ดศูนย์เนาะค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือ
งวดนั้นปู่เราวัดเองเลยค่ะเก้าสิบ
อืม
นี่แหละค่ะ อันนี้คือสร้างเพิ่นเพิ่นนั้นมาให้เนาะค่ะสิเป็นแบบนี้แหละค่ะเพิ่นเฮ็ดแบบมาให้แล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะจังร่วมไปนำกันเนาะค่ะร่วมถวายไปนำกันมื้ออื่นก็คือ
เขาเอิ้นว่าไล่ไปโพกแม่ครู
อืมนี่ก็คือ
เอาไปพูดมองมอง
ซุ้มประตูโค้งทรงใบโพธิ์นี่ล่ะ
ครับ
ส่งใบ
ซุ้มประตู
จะ
โพ
โค้ง
เป็นรูปใบโพธิ์ครับ
อ๋ออยู่ตรงนั้นตรงกลางนะ
ทรงใบโพธิ์ ค่ะทรงใบโพธิ์
ครับผม
ใช่ไหม
เพิ่นเอิ้นทรงใบโพธิ์
อ๋อ
นี่ค่ะพี่เจี๊ยบ
ลงมาแต่พี้สิครับขี้เกียจ
อืม โอ
ลงมาจะเป็นรูปใบโพ้ธิ์
แม่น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 
นี่ล่ะค่ะ
สวยสวย
จั่งนั่นไปนำกันติดตามไปนำกันแห่ต้นเงินแล้วก็ก็สิมีรำบวงสรวงเนาะค่ะรำบวงสรวงแล้วก็ปู่อาจสิเพิ่นอาจสิมีแนวเว้ากับลูกกับหลานหาเพิ่นให้โชคให้ลาภเราก็จั่งติดตามเบิ่งเนาะค่ะก็สิมีรำแคนพร้อมเพราะว่าโทรคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้มาเนี่ย
ค่ะมาแน่
อื มถามเมืองหน้าตาหมอแคน
ค่ะมาแน่เด้อค่ะเด้อค่ะเบิ่งหน้าตาหมอแคนค่ะสัมภาษณ์อายุหมอแคน
โอ
เออ้ ว่าอายุสิเท่าใดเนาะค่ะ
อืม
ปู่ก็ให้เข้าโค้งมาอายุเท่าใดก็เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดห้าบ่
ห้า
อืม
ประมาณหลักหกหลักเจ็ดนี่แหละระหว่าง
เออ หลักเจ็ดแล้วว่าเจ็ดห้าแล้วก็ค่าตัวเก้าเท่าใดก็
ค่ะ
ค่ะ
ค่าตัว
ครับ
ค่าโตเก้าร้อยเจ็ดสิบค่ะ
อืมมาตรงกับความมันนั่นตอนนั้น
เก้าเจ็ดศูนย์
เอาอันนั้นเท่าไหร่ก็สี่เจ็ดศูนย์อันปู่เว้าเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเอาลองติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นก็ฝากร่วมบุญมาเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะเพิ่นเฮ็ดโซอันนี้มาจากจากถุงบ่
จ้า อันนี้เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบที่ปู่บอก
เออเก้าสิบตามปู่ว่าแม่นบ่
รอบนั้น รอบนั้นเฮ็ดพระสังกัจจายน์รอบนี้ปู่ให้เฮ็ดเป็นประตูโค้งค่ะ
อืม อืมโอ้
ค่ะ
โหอันนี้ถุงอ๋อถุงอันปู่สังกัจจายน์นะคะ
คนละอัน
ครับ
อันนี้รุ่นประตูโขง
สี่หกเหรอ
ค่ะสี่หก
อ๋อ
แต่ว่าทั้งเทิงเก้าศูนย์เนี่ยเพิ่นเขียนมาพร้อมตัวนี้รุ่นประตูโขงแต่ว่าก็บ่ได้ใส่ประตูโขงเด้อค่ะคือใส่อันพระ
ค่ะ
อืม
สังกัจจายน์
อืม
เป็นรุ่นซื่อๆเด้อค่ะเด้อจากครูศิลป์เนาะค่ะครูศิลปะเพิ่นฝากมาร่วมบุญนำเนาะค่ะเนาะสาธุอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันพอเพิ่นรวมมาเพิ่นว่าผู้ใดบูชาพระสังกัจจายน์จังซี่นะก็ใส่ถุงเนาะค่ะใส่ถุงแบบนี้ก็จังซี่เนาะค่ะรุ่นพกพาไปง่ายติดตัวไปได้เนาะค่ะใส่หน้ารถไหนนั่นแหละอ่ะ
ค่ะ อันนั้นเพิ่นให้เฮ็ดเป็นภาพสีออกมาเพิ่นเลยได้เป็นภาพขาวดำ
อืม อืม งามอยู่เป็นผ้าฝ้ายเนาะแม่นบ่คือผ้าฝ้ายอ่า
ค่ะ
ว่าสองเก่า
สองเก้า
แต่ว่าขั้นออกก็ถือน้ำกันเนี่ยเท่าเก่าก็สองเก่า
อืม
จ้า
เพราะว่าเป็นเรื่องควรจะอ้าวระวังหอกคนหมดข้อสงสัยยัง
เออปู่
หมดแล้วเหรอ
ครับ
มื้ออื่นลำตอนบ่ายเนาะปู่
เราได้ถือร่างแล้วพอบ่ได้เฮ็ดร่างได้พอกับเต้นนั่งนั่งนะเฮ็ดร่างก็ขึ้นกับเฮ็ดทำไมคนจังว่าเห็นหรือว่าอะไรไต่เทียนออกหรือพอหรือว่าอะไรยกให้มาอืมพรุ่งนี้พรุ่งนี้
โอ้พี่
พรุ่งนี้ก็คือเมื่ออื่นนั่นแหละ
อืม
ช่วงบ่ายบ่ายว่าแต่ขึ้นมา
อ่ารอติดตามเนาะปู่เนาะ
เออเราติดตามดูว่าเลขมันจะอยู่มองเก่าหมอหรือว่าจะเอามองใหม่เอออีพอจะว่าไปหลายหลายว่ากันว่าไปว่ามากกับโง่มากหมองเก่าเก่ามาว่าไปว่ามาก็มีละว่าเยี่ยมก็มีละ
หกสิบห้าที่หัวตะลงเนาะปู่
ขอเที่ยวหาโอ้ละโนโอ้ละโนการยังว่าร่ำ
อืม
พิจารณาด่วนพิจารณาด่วนเพราะว่ามันมีความเสี่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงหมด ก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจมีความเสี่ยงทุกอย่างทุกแนวแม่แต่อ้อมบักหอยดูแลน้องพ่ออะไรไปโรงพยาบาลไหน เพราะว่ามันมีความเสี่ยง แม่แต่การกินอ้อมบักหอยให้เรามาระวังดีนะ พวกเราคนเหยียบตาย ฟ้าได้เข้าไปได้ก็ คือแบบ ว่าท่านดูตายก่อนหมดโอ้ยตายนั่นบักหอยคาบข้อกันนะเนาะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง โปรดวิจารณญาณในการรับชมผู้นี้ เฮ้ยนั่งงบอยากลง โปรดวิจารณญาณในการรับชมว่าท่าน ว่าว่าเป็นแต่ยานใช่เพราะว่า พิจารณาดูพิจารณาดู ผู้ละคนร้อยแบบตูเด็กร้อย กูสร้างเขาว่าเบิ่งกูเบิ่งนี่จะกูกะทิ เอาเงี้ยเถอะมาเขียนเอง ตัวดี เขียนเลยว่าเขา ว่าดีค่ะว่าจะไม่รักขึ้นมากว่าคือแบบโอ้เขาเขาว่าเบิ่งว่าผีก่อนร่าร่งเลย ไอ้หยังหมอรำคือว่าร่าร่งเลย ว่าท่านโอ้ร่าร่งทำร่าร่งเลยเออ พบกันไหมว่าดีค่ะ มันเป็นยังคือไปว่าเกิดขึ้นเสียงผีหรอก ฟังนั่นก็ขึ้นเสียงเลยเสียงว่าเสียง ไปประยานรู้ร้าย เพราะฉะนั้นพิจารณาก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจก่อนจกเงินจกข้ามไปคือแล้วลูกเต้า ชอบมัก รักจึงเล่นเนาะ ถ้าบ่มั่นใจก็รอก่อนรอก่อนนะลูกนะ จะมีช็อตเด็ดผู้นี้
ชัดเจน
เขาเอิ้นช็อตเด็ด
ช็อตเด็ด
เออบ่ว่าโค้งสุดท้ายบอกว่าอันตราย คาดว่าโค้งสุดท้ายอันตรายแท้นะช็อตเด็ดผู้นั้น พรุ่งนี้ติดตามชมช็อตเด็ดผู้นั้น วางมามีคำถักมาใหม่อีกถ้ามีโค้งมันอันตราย ถ้าว่าเราว่างโค้งมันรวงว่องทงคุณ มันจะบาดเจ็บเพราะว่ามันมีความเสี่ยง อ่ะให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้เงินไหลน่องไหลทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกจุดทุกคนรำรำเรื่อยๆถูกหวยทุกคนนะลูกเด้อ
สาธุสาธุค่ะพิจารณาดูนะคะสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุครับปู่
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะนี่เป็นแนวทางของปู่ ช็อตสุดท้ายค่ะ ค่ะ ปู่ก็ได้โอละนอขึ้นมาค่ะ ค่ะ ตัวนี้เนาะค่ะ ปู่เพิ่งเปิดเผยค่ะ โอละนอปู่ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าปู่ก็ให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วล่ะค่ะ โอละนอค่ะ สำหรับเลขตัวหกห้าเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องเราก็แคปหน้าจอหรือจะจดไว้ก็ได้ค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ หาตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เราเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะก็สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ขอให้พี่น้องโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากบูชาปู่ฤาษีรังแตค่ะ องค์ปู่พระสังกัจจายน์ค่ะ ค่ะพี่น้องก็ add LINE หรือจะโทรกริ้งกรางมาก็ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ เบอร์โทรแตงโมก็ลอยไว้หน้าคลิปคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะก็สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว แตงโมก็ขอให้พี่น้องโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆ เป็นเศรษฐีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ